ครับก็วันนี้เราจะมาดูว่า เข็ม fortuner และเข็ม vigo นะครับ สองเข็มนี้มันต่างกันอย่างไรนะครับ อันดับแรกดูจากภายนอกก็จะเห็นว่าเข็ม vigo มันอันเล็กๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ถอดมาแล้วนะ อันนี้เข็ม fortuner นะ นี่นะครับ ก็จะพบว่าเข็ม fortuner เข็มมันจะใหญ่นะครับ เราเอามาเทียบกันนะ เข็มอันนี้ เล็ก เข็มอันนี้ใหญ่นะครับ ทีนี้เนี่ย ถามว่าจะเสียบกันได้ไหม นะครับ ถ้าเอาของ fortuner จริงๆ อันนี้คือ vigo Champ นะครับ ก็เอามาแทน fortuner แล้วกัน เอามาเสียบก็จะพบว่าด้านล่างนะครับ ด้านล่างของเข็มเนี่ย ถ้าเป็นของ vigo เนี่ยเขาจะมีแค่พลาสติกดำๆนะ เห็นไหมใช่ไหมเพื่อเอาไปยึดกับเข็มกับมอเตอร์นะฮะ มอเตอร์ ในขณะที่ของ fortuner เนี่ย ของ vigo Champ เนี่ยนะครับ เขาจะมีพลาสติกตรงนี้ด้วยใสๆนี่นะเห็นไหม เป็นแกนพลาสติกขึ้นมานะครับ ซึ่งแกนพลาสติกเนี่ยมีเพื่อเอาไว้รับสีแดงนะครับ เพราะตรงนี้เขาจะมี LED สีแดงอยู่ เห็นไหมฮะมีอยู่3ดวง นะครับ เพื่อให้เข็มเนี่ยมันขึ้นมาเป็นสีแดง นะฮะเขาก็เลยมี LED ใส่ไว้ตรงนี้ เห็นไหมเข็มมันก็เลยจะขึ้นมาเป็นสีแดง นะ ส่วนของ vigo เนี่ย เขาไม่ได้ทำพลาสติกลงมานะครับ เพราะว่า เข็ม vigo เนี่ยนะครับ ไม่ได้ต้องการให้สีมันแตกต่างจากเพจนะฮะคือเพจสีฟ้าเข็มก็เลยมัน <coughs> เพจสีขาว เข็มก็เลยสีขาวด้วย นะเพราะตรงนี้จะมี LED อยู่3ดวง นะครับ เป็นสีขาว นะก็คือเขาเน้นว่า เพจขาวเข็มขาว แต่อันนี้จะเน้นว่าเพจ หมายถึงว่าตัวเลขรอบๆนี้นะสีขาว แต่ว่าเข็มนี่ให้สีแดง นะมันเลยไม่เหมือนกัน แต่ทีนี้ปัญหาคือเขาบอกว่ารูสำหรับยึดมอเตอร์เนี่ยไม่เท่ากัน ซึ่งจริงมันไม่ใช่นะครับ มันเท่ากันนะครับ เห็นไหมฮะ ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ย ถึงจะเอาของ fortuner มาใส่ vigo ไม่ได้ แต่คุณเอาของ vigo ไปใส่ fortuner ได้แน่นอน นะครับ นี่นะนี่ผมเสียบเข้ามาให้ดู เห็นไหมใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมปิดไฟสักหน่อยมันจะได้เห็นแสง สีแดงๆบ้าง เห็นไหมฮะ เนี่ย อันนี้ก็คือเข็มของ วีโก้มาใส่คือจะสั้นๆไปหน่อยนะใส่ได้ก็จริงแต่ สั้นๆไปหน่อย สีแดงก็ออก พอสมควรถึงจะไม่มีพลาสติกมาคอย ดึงแสงขึ้นมาไม่เหมือนตัวนี้นะ ตัวนี้จะมีพลาสติกดึงแสงอยู่ นะครับแต่ว่าของ fortuner ใส่ไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันติด ไอ้พลาสติกขาวๆนี่นะต้องตัดพลาสติกขาวๆนี่ออก มันติดมันเลยใส่ไม่เข้า นะปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้เท่านั้นเองนะไม่ได้เกี่ยวกับรูเพราะว่าการทำงานของ เข็มทั้งหมดนะครับจะใช้มอเตอร์ตัวนี้นะ มอเตอร์แบบนี้จะมีรหัส เขียนไว้ตรงนี้นะครับ รหัสคือ 6S นะ คืออันนี้ผมจะไม่ถอดดูนะ ก็คือเห็นไหมเห็น 6S ใช่ไหมก็คือมันจะเหมือนกันหมดนะครับ คือไมล์ทั้ง2รุ่นเนี้ย นะครับใช้มอเตอร์ 6S ทั้งหมดดังนั้นขนาดแกนเนี่ยเท่ากันหมด นะครับสามารถเสียบสลับเข้าไปได้เพียงแค่ ติดพลาสติก เพื่อจะได้ดึงแสงสีแดงขึ้นมาที่เข็ม นะฮะ โอเค ก็ แค่นี้ครับ